ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดจังหวัดจันทบุรีก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะหลังไม่พบผู้ป่วยจากการคัดกรองเชิงรุกติดต่อกันหลายวันโรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจไร้คนป่วยรักษางดการใช้ชั่วคราวค่ะ ไปกันที่โรงพยาบาลสนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข 16 บ้านจันทเขมจังหวัดจันทบุรีค่ะที่เปิดเป็นโรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจของจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับมอบการใช้พื้นที่จากกองทัพเรือเป็นการชั่วคราวในตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยโควิด -19 เข้ารับการรักษาตัวเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดจันทบุรีคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกไม่พบผู้ติดเชื้อมาหลายวันแล้วตัวเลขเป็นศูนย์แต่ถึงแม้สถานการณ์จะสามารถควบคุมได้แต่ทางจังหวัดก็ยังไม่ได้ประกาศยกเลิกโรงพยาบาลสนามเพื่อรอดูท่าทีและเตรียมรับสถานการณ์รวมทั้งขอให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่าประมาทกาดอย่าตกใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% รักษาระยะห่างหมั่นล้างมือไม่ไปในพื้นที่แออัดลงทะเบียนหมอชนะและชัยชนะค่ะและล่าสุดคำสั่งจังหวัดจันทบุรีที่ 184/2564 ได้มีประกาศคำสั่งเรื่องการผ่อนคลายให้ดำเนินกิจกรรมบางประเภทได้แล้วค่ะประกอบไปด้วยการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติของสถานที่นั้นๆแต่ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทภายในสถานที่ดังกล่าวห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า ซุปเปอร์สโตร์ศูนย์แสดงสินค้าก็ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ค่ะ